ตลอด on tour ตลอด on tour ตะลุยไปทั่วทุกทิศถิ่นใต้ไปชิมไปชมไปช็อปแบบสบายเที่ยวสนุกสุขใจเราไปตลอด on tour
ใกล้ๆที่ไหนไปถึงแน่นอน
ตลอด on tour
ท่องเที่ยวแบบมีสาระหรือจะพักผ่อน
ตลอด on tour
ในเมืองหรือว่าชุมชนทั่วถิ่นทุกคน
ตลอด on tour
บุกน้ำขึ้นเขาไม่กลัวตลอดออนทัวร์ดีชัวร์แน่นอน
ตลอด on tour ตลอด on tour ตะลุยไปทั่วทุกทิศถิ่นใต้ไปชิมไปชมไปช็อปแบบสบายเที่ยวสนุกสุขใจเราไปตลอด on tour
เปิดเมนูเด็ดๆครัวเจ็ดย่านน้ำอะไรที่ไหนว่าดีมากับเราสิ
ตลอด on tour ตลอด on tour
ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ถ้าอยากรู้จัก
ตลอด on tour
จึงบอกให้รู้กันทั่วตลอดออนทัวร์ออกรถแล้วจ้า
ตลอด on tour ตลอด on tour ตะลุยไปทั่วทุกทิศถิ่นใต้ไปชิมไปชมไปช็อปแบบสบายเที่ยวสนุกสุขใจเราไปตลอด on tour ตลอด on tour ตลอด on tour ตะลุยไปทั่วทุกทิศถิ่นใต้ไปชิมไปชมไปช็อปแบบสบายเที่ยวสนุกสุขใจเราไปตลอด on tour ไปตลอด on tour
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดกระบี่นะครับถ้ามีแขกที่เดินทางมาจากต่างบ้านต่างเมืองหรือใครก็ตามที่มาเยือนกระบี่เพื่อนฝูงหรือคนที่สนิทคนรู้จักก็จะนำมาทานอาหารกันที่นี่แหละครับที่ร้านอาหารเรือนทิพย์มีเมนูเด็ดๆไว้คอยบริการท่านมากมายนะครับนอกเหนือจากเมนูเด็ดแล้วนะครับอัธยาศัยไมตรีของเจ้าของร้านการต้อนรับพนักงานและบรรยากาศภายในร้านนี่ เป็นที่หนึ่งเลยทีเดียวครับหลังจากที่เราได้ทำอาหารออกมาจากในครัวแล้วนะครับนี่คือมีผัดปูนะจากร้านพี่แอดหรือว่าร้านอาหารเรือนทิพย์ร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ยกเมนูอาหารมาโชว์ที่นี่นะเห็นหน้าตาแล้วน่าทานจริงๆนะครับเรามาคุยกันถึงที่ไปที่มาประวัติของร้านอาหารเรือนทิพย์กันสักนิดหนึ่งนะครับผมอยู่กับพี่แอดชื่อจริงพี่อะไรฮะ
พี่พรทิพย์ค่ะ
พี่พรทิพย์นามสกุล
เอ่งชวน
พี่พรทิพย์เอ่งชวนนะครับนามสกุลดังของกระบี่ด้วยนะ ครับและนี่คือเจ้าของร้านที่อยู่กับผมตรงนี้เล่าประวัติย่อๆให้ผมได้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าที่มาที่ไปของเรือนทิพย์ มีที่มาที่ไปอย่างไรเราตั้งขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
เท่าไหร่
ร้านอาหารเรือนทิพย์ตั้งจนกระทั่งถึงบัดนี้ 15 ปีแล้วค่ะ
ครับ 15 ปีครับ
15 ปีแล้วค่ะเดิมทีพี่เป็นแม่บ้านซึ่งทำอาหารอร่อยนี้ก็เพื่อนของสามีบ้างเพื่อนของลูกบ้างมาที่ร้านแล้วพอพี่แอดก็เป็นคนแกงส้มอร่อย
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วที พี่แอดคิดว่าถ้าบ้านเราถ้าเรามีร้านอาหารพี่จะทำร้านอาหารเนี่ยจะดีไหมอะไรประมาณนี้ก็ปรึกษาในครอบครัวกันก็บอกพี่แอดทำอาหารอร่อยก็น่าจะเปิดร้านอาหารตั้งแต่เราก็เปิดร้านอาหารตั้งแต่วันเปิด
ครับ เรียกได้ว่ามี กองเชียร์
มีกองเชียร์ค่ะกองค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เปิดจนตอนนี้15 ปีแล้วค่ะ
15 ปีแล้วนะครับสำหรับร้านอาหารเรือนทิพย์นะครับเรียกได้ว่าเป็นตำนานไปแล้วของจังหวัดกระบี่นะครับใครไปใครมาใครจะจัดงานเลี้ยงรับเลี้ยงส่ง
ค่ะ ต้องมาที่เรือนทิพย์ค่ะ
ต้องมาที่นี่ใครจะร้องเพลงคาราโอเกะนะก็มีห้อง VIP ที่จุถึง
มีเรามีพร้อมค่ะ มี
40-50 คน
ค่ะ ค่ะมีทั้งหมด5ห้องค่ะห้อง50คน30คน20คน15คน8คนค่ะเรามี
มีห้องใหญ่ห้องเล็กไว้มีบริการหมดเลยนะครับและที่เห็นบรรยากาศด้านหลังผมตรงนี้มองไปไกลๆนะฮะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสรับจัดงานเลี้ยงด้วยนะครับนี่ขนาดว่าเป็นเวลามื้อเที่ยงของวันนี้นะครับยังไม่ถึงมื้อค่ำมื้อค่ำคนก็จะเยอะนะพี่แอน
ไว้บริการ ค่ะค่ะ เยอะค่ะค่ะเยอะค่ะต้องสำรองที่นั่งค่ะ
ครับผม ครับและนี่คือที่มาของร้านอาหารเรือนทิพย์นะครับตั้งอยู่ตรงไหนของกระบี่ครับถ้า เพื่อนๆผมมาจากต่างจังหวัด มาที่ร้านอาหารเรือนทิพย์จะต้องมายังไง
ถ้ามาจากถนนอุตรกิจก็คือร้านจะอยู่หลังโรงแรมกระบี่รอยัลค่ะ
ครับ
ถ้ามาถนนมหาราชร้านจะเข้าทางข้างเทศบาลค่ะ
ครับเรียกได้ว่าเข้าได้ทั้งสองทางเลยร้านอาหารเรือนทิพย์จะอยู่ตรงกลางซอยนะครับถ้ามาทางฝั่งถนนอุตรกิจเลี้ยวซ้ายที่โรงแรมกระบี่รอยัลนะครับถ้ามาทางฝั่งถนนมหาราชนะครับก็จะต้อง
ทั้งสองทางค่ะ จะอยู่ในซอยค่ะ เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายที่ข้างเทศบาลใหม่เอาละฮะนั่นคือ
ข้างเทศบาลค่ะ
สถานที่ของร้านอาหารเรือนทิพย์นะครับเบอร์โทรอะไรนะฮะพี่แอด
เบอร์โทรทางเบอร์ร้าน 075 611 635 แล้วก็
ครับ ครับ
075 632 043 เบอร์พี่แอด
ครับ
086 276 8556 ค่ะ
ครับนี่คือเมนูเด็ดของเราวันนี้นะครับ มีผัดปูเมื่อกี้พี่แอดเรียกว่าหมี่อะไรนะเส้นหมี่
เส้นหมี่เตี๋ยวผัดปู
หมี่เตี๋ยวผัดปูนะครับหน้าตาน่าจะรับประทานมากๆเลยนะผมคงจะขออนุญาตที่จะ ชิมนะครับเพื่อที่จะให้ได้ รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงหลังจากที่เราได้ใส่ซอสแม็กกี้นะเป็นซอสหมักถั่วเหลืองนะครับที่น่าจะอร่อยจริงๆนะครับเชิญพี่แอดทานพร้อมกันเลยนะครับผมถือโอกาสที่จะตักให้ติดปูเล็กน้อยด้วยนะครับ มีเตี๋ยว
ผัดปู
ผัดปูเดี๋ยวลองมาชิมกันดูฮะ
เส้นจะเหนียว
ครับ
เส้นจะเหนียวค่ะหมี่เตี๋ยว
ก่อนจะทานนะครับเราจะได้กลิ่นของ ซอสปรุงรสแม็กกี้นะครับซึ่งเป็นซอสถั่วเหลืองแท้ๆนะฮะได้กลิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมกันดูฮะ
เดี๋ยวนะ เอาใหม่ไหมเอาใหม่
ร้อยจังหู้สมคำเล่าลือจริงๆนะสำหรับหมี่เตี๋ยวผัดปูของพี่แอร์ที่ร้านอาหารเรือนทิพย์นะครับ ถ้ามากระบี่อย่าลืมลองสั่งเมนูที่นี้ดูนะฮะ หมี่ผัดปูหรือว่าหมี่เตี๋ยวผัดปูก็ได้ครับ อร่อยมากๆร้อยจังหู้กับพี่แอด
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตลอดออนทัวร์ตลอดออนทัวร์ตะลุยไปทั่ว